วันนี้เราอยู่กับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไซส์เล็กจากแบรนด์ ASUS ครับ ซึ่งตัวนี้ขอนิยามสั้นๆเลยว่าเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดตั้งแต่รีวิวมาเลยครับ เดี๋ยวผมขอเอาตลับเมตรวัดให้ดูแบบนี้ ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ เซนครับ ความลึกจะอยู่ที่ สามสิบ เซนครับ ความสูงของตัวเครื่องจะอยู่ที่ สามสิบสี่ เซนติเมตร ถ้ายังนึกภาพไม่ออกเนี่ยขอเอารีโมทสองขนาดนะครับมาต่อกันแบบนี้ เราจะเห็นว่าตัวเครื่องนั้นเตี้ยกว่าหน้าจอด้วยซ้ำ เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นขนาดที่เล็กจริงๆ แต่จะเล็กแล้วสเปคเป็นยังไง ราคาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับ ASUS S ห้าร้อย เอส อี ซึ่งเป็นเดสก์ท็อปขนาดเล็กนะครับ กับราคาจำหน่าย สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้จุดเด่นมีหลายเรื่องมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู ที่ใช้ตัวล่าสุดของ Intel Gen สิบสาม สามารถอัปเกรดในเรื่องของฮาร์ดแวร์ได้ และที่สำคัญคือเมนบอร์ดเป็นของ ASUS เองเลยครับ ได้ในเรื่องของความทนทานใช้งานได้ยาวๆ ปิดท้ายด้วยในเรื่องของซอฟต์แวร์ครับ ที่เปิดเครื่องขึ้นมาครั้งแรก จะเห็นว่าจะเป็น Windows สิบเอ็ด ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะย้ายฮาร์ดแวร์ไปไปมาๆอัปเกรดโน่นนี่นั่น อย่างน้อยครับ Windows สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังถูกติดตั้งอยู่ด้านในอยู่ดี เพราะว่าเขาฝังไว้อยู่ที่เมนบอร์ดเลย สิ่งที่อยากพูดถึงเป็นอันดับแรกๆนั่นก็คือเรื่องของงานดีไซน์ครับ ด้วยความที่ว่าตัวเครื่องนั้นเล็กจิ๋วเดียว มาเริ่มที่ front panel กันครับ ซึ่งในส่วนด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวอ่านแผ่น ซี ดี ดี วี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ โดยการกดแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งออกมา โดยที่อัตราการเขียนอ่านของ ดี วี ดี Writer อยู่ที่ แปด เท่าครับ เวลาเราใส่แผ่นเนี่ยถ้าเราวางตัวเครื่องแนวตั้งแบบนี้ อาจจะใส่ยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องกดให้ลงล็อกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะวางตัวเครื่องเป็นแนวนอน แล้วเอาตัวจอเนี่ยมาวางทับไว้อีกที ก็สามารถทำได้ครับ รูปแบบการใช้งานจะคล้ายๆกับในสำนักงานในออฟฟิศเล็กๆอะไรประมาณนี้ที่เขาต้องจำกัดพื้นที่ของโต๊ะการทำงานอ่ะถัดมาครับก็จะเป็นพวกรูหูฟัง รูไมโครโฟน ที่จะแยกออกจากกันครับ ไม่ใช่เป็นรูปแบบ combine port เหมือนโน้ตบุ๊กนะ ด้านล่างกันครับก็จะมี ยู เอส บี ให้มา สี่ พอร์ต ที่เป็นรูปแบบ ยู เอส บี Type A ครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยมันต่างกัน เพราะว่าเขาจะมี ยู เอส บี Type A ที่เป็น สามจุดสอง Gen หนึ่ง ที่เป็นพอร์ตสีฟ้ามีมาให้ สอง พอร์ตครับ แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ที่เป็น Type A มาให้อีก สอง พอร์ต เป็นรูปแบบสีเขียวนะครับถัดมาบริเวณด้านล่างครับ ยังมีตัว card reader มาให้คุณอีก สอง รูปแบบด้วยกันนะครับ ใครก็ตามแต่ที่ยังใช้ เอส ดี card อยู่เนี่ย เราสามารถเอามาเสียบตรงๆที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ มากไปกว่านั้นครับ ด้านข้างกันมันจะมีสล็อตอันใหญ่ๆให้ด้วย เราสามารถที่จะเอาบัตรประชาชนที่เป็นสมาร์ทการ์ดเนี่ยเอามาเสียบเพื่ออ่านอยู่บริเวณด้านล่างตัวเครื่องนี้ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องหาตัวอ่านเอามาต่อเพิ่มต่อแยก และถัดมาบริเวณ back panel หรือว่าพอร์ตด้านหลังนะครับ มีให้ใช้อย่างเยอะมากๆเลยอ่ะ คือเอาจริงๆแล้วบางพอร์ตเนี่ย พวก พี ซี ที่เป็นรุ่นใหม่ๆ เมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆ ก็อาจจะตัดออกไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยังคงใส่มาให้ เริ่มตั้งแต่พอร์ตด้านบนสุดนะครับ หรือว่า พี เอส ทู มีมาให้จำนวน สอง พอร์ตนะครับ โดยอธิบายง่ายๆก็คือเป็นพอร์ตที่ใช้สำหรับต่อคีย์บอร์ดกับเมาส์ที่ยังไม่ใช่เป็นรูปแบบ ยู เอส บี อะเนาะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างครับจะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Type A ครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ให้มา หนึ่ง พอร์ตครับ ด้านข้างกันครับจะเป็นพอร์ต วี จี เอ ครับ มีมาให้อีก หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ตามด้วย ยู เอส บี ที่เป็น Type A มีมาให้อีก สี่ พอร์ตครับ เป็นรูปแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ด้านข้างกันจะมีพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือว่าพอร์ต แลน นะครับ มีมาให้ หนึ่ง พอร์ต พอร์ต แลน สามารถรับส่งความเร็วได้อยู่ที่ หนึ่ง Gigabit per second ตามมาด้วยในเรื่องของพอร์ตเสียงครับ ให้มาอย่างครบถ้วนเลย ก็คือมีตั้งแต่ Line In นะครับ หรือว่าต่อเสียงเข้า Mic In หรือว่าต่อไมโครโฟนเข้า แล้วก็ปิดท้ายด้วย Headphone Out หรือว่าต่อหูฟังออกไปใช้งานนะครับ ด้วยความที่ว่าตัวนี้นะครับ ตัวเมนบอร์ดเองเขาอาจจะไม่ได้มี Wi-Fi ในตัว เขาก็เลยให้เป็นฮาร์ดแวร์แยกออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ โดยที่เราเนี่ยอาจจะต้องขันตัวน็อตนะครับด้านหลังที่เป็นตัวขาออกของเสาอากาศเนี่ยมาที่อุปกรณ์ตัวนี้เพื่อให้สามารถรับส่งสัญญาณ Wi-Fi ได้ Wi-Fi ที่สามารถใช้งานได้เนี่ยรองรับเวอร์ชันล่าสุดหรือว่า Wi-Fi หก เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยด้านใต้ฐานตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก เราก็เอาไปยึดแปะเข้ากับตัวเคสแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องใช้กาวครับ ตัวเครื่องไม่ได้มีแค่ Wi-Fi หก อย่างเดียวครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม มาให้ด้วย ในกรณีที่คุณอยากจะเอาไปต่อเมาส์ไร้สาย ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ pairing ได้เลยคราวนี้เรามาดูในส่วนของสเปคที่ได้จากเครื่องนี้กันครับ ในงบ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย คุณจะได้ ซี พี ยู ที่เป็น Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสาม หรือว่ารหัส หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยอัตรา Clock Speed อยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งสามารถที่จะ Clock Up สูงสุดได้ถึง สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ รูปแบบการประมวลผลเป็นแบบ สิบ core ครับในตัวเครื่องเองเนี่ยเขาจะให้แรมมาเป็นขนาด แปด จิกครับ ซึ่งเป็นรูปแบบ ดี ดี อาร์ สี่ คุณสามารถที่จะเพิ่มแรมได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ จิกด้วยกัน ซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีสล็อตว่างเอาไว้อยู่นะครับ ส่วนนี้สามารถเพิ่มหรือว่าอัปเกรดด้วยตัวเองได้เลย ในฝั่งของหน่วยเก็บข้อมูลนะครับ หรือว่า เอส เอส ดี เนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง จิกเราสามารถอัปเกรดไปเป็น หนึ่งถึงสอง เทราไบต์ได้ หรือจะใส่เป็น ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ก็ได้ครับ ซึ่งในส่วนนี้เขาก็มีช่องว่างให้คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองได้อีกด้วย ขนาดของ ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ที่เราจะอัปเกรดเข้าไปสามารถใส่ได้ สอง ไซส์ครับ มีตั้งแต่ สองจุดห้า นิ้ว หนึ่ง ช่อง แล้วก็ขนาด สามจุดห้า นิ้วอีก หนึ่ง ช่องครับ Power Supply ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นไซส์ สามร้อย วัตต์ ซึ่งมีเทคโนโลยี แปดสิบ plus Platinum มาให้ด้วย ซึ่งสามารถที่จะทำงานแบบกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ วัตต์ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งาน ซี พี ยู สูงๆ โหลดหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อก็ตามการเล่นเกมสเปคแบบเดือดๆก็ตามเนี่ย Power Supply ตัวนี้ก็จะรองรับการจ่ายไฟที่มีทั้งคุณภาพของไฟ แล้วก็จะมีเทคโนโลยีการประหยัดไฟพ่วงเข้ามาด้วยครับ ซึ่งพอเรารู้สเปคคร่าวๆไปแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูเรื่องของคะแนน benchmark กันแบบหลักๆเลยดีกว่าว่า เวลาเราทดสอบมาแล้วเนี่ยคะแนนคะแนนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Desktop หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าไซส์เล็กนะครับ แต่ว่าฮาร์ดแวร์ด้านในเนี่ยเขามีขุมพลังที่แรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สเปคหลาย ๆ อย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังรู้สึกว่าเฮ้ยแค่นี้ไม่พอ คุณสามารถเพิ่มเข้าไปได้ครับ แต่เพิ่มในที่นี้มีเพิ่ม สอง แบบ เพิ่มจากตอนที่เราสั่งซื้อก็คือในหน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีหลาย ๆ สเปคให้คุณเลือก เริ่มต้นตั้งแต่ราคาหมื่นกว่าบาท ไปจนถึงประมาณสัก สองหมื่น ปลายๆครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการอัปเกรดมาจากโรงงานมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำเองก็ย้ำอีกทีครับ แค่เปิดฝาเคสด้านข้างตัวเครื่อง คุณจะเห็นว่าหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับเขามีช่องว่างให้คุณสามารถเพิ่มเองได้ หลังจากที่เราได้ดูเรื่องของคะแนน benchmark ไปแล้วคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูการเล่นเกมแบบพื้นฐานละกัน ว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาเล่นเกมจริง ๆ แล้วปรับสุดจะเล่นได้ประมาณไหน และเดี๋ยวเราต่อเนื่องไปด้วยเรื่องของการทดสอบการเอาไปตัดต่อแบบคร่าวๆนะครับ สักประมาณ สองถึงสาม layer แล้วลอง preview ดู เรา preview เสร็จเราลอง render ดูว่าความยาวคลิปสักประมาณ สองถึงสาม นาทีเนี่ย render ออกมาสักกี่นาทีจากความยาวจริงๆ ทดสอบกับเกม Need for Speed Heat การปรับตั้งค่าเนี่ย ด้วยความที่ว่าความละเอียด หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ นะครับ หรือว่า เจ็ดสองศูนย์ พี เราปรับกราฟิกให้เป็นระดับต่ำที่สุดเท่าที่เกมจะปรับได้นะครับ จากการที่ได้ทดลองเล่นในสภาพแสงกลางวันนะครับ แรมของการ์ดจอใช้ไปอยู่ที่ สองจุดสอง จิกครับ อุณหภูมิของ ซี พี ยู ประมาณสัก หกสิบ ปลายๆ เจ็ดสิบ ต้นๆ แรมของตัวเครื่องใช้ไปอยู่ที่ หกจุดเก้า จิก แล้วก็ในเรื่องของ frame rate เนี่ยทำไปได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด frame per second ครับ คราวนี้มาดูต่อกันที่สภาพแสงตอนกลางคืนครับ แรมของการ์ดจอใช้ไปอยู่ที่ สองจุดสอง จิก อุณหภูมิของตัวเครื่องประมาณสัก หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียส แรมใช้ไปอยู่ที่ เจ็ด กิก แล้วก็ frame rate เนี่ยมีการ drop ลงมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เหลือประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด frame per second นั่นเอง นับได้ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นเกม Need for Speed Heat นะครับ แม้เราจะปรับสุดทุกอย่างแล้วก็ตาม ถ้าดูจากภาพอย่างเดียวก็เหมือนว่าจะเล่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าลองเล่นด้วยตัวเองอาจจะรู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงการควบคุมไปหน่อยครับ คราวนี้มาทดสอบกันที่เกมออนไลน์อย่าง Point Blank นะครับ เกมอาจจะเก่าหน่อยนะ แต่ว่าผมอยากจะมาลองให้ดูโดยการปรับสุดครับ ในที่นี้เราสามารถปรับสุดทุกอย่างได้ครับ ในเรื่องของความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ปรับ refresh rate สูงสุด หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แล้วก็ความละเอียดปรับสูงสุดเลยครับณขณะที่เล่นนะไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตามนะ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบด่านล่มๆหน่อยเออมันดูสบายตา แรมของการ์ดจอใช้ไปอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าเมกครับ อุณหภูมิของตัวเครื่องลดลงมาหน่อยนะอยู่ที่ หกสิบ องศาเซลเซียสต้นๆนะ แล้วก็แรมของตัวเครื่องใช้ไปอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง กิกครับ frame rate เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับเกมเดินหน้ายิงแบบนี้ประมาณสัก หนึ่งร้อย เฟรมบวกๆมีให้เห็นได้ครับโหลดลงมาต่ำสุดก็อาจจะมีให้เห็นสักประมาณ เก้าสิบ เฟรม per second ถ้าหากว่าคุณอยากจะเอาสเปคนี้ไปเล่นเกมออนไลน์นะครับ จากการที่ได้ทดลองกับ Point Blank แล้วก็เกมอื่นๆที่สเปคคล้ายๆกันแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเล่นได้นะครับ ปรับความละเอียดได้ดีด้วยซ้ำนะครับ แต่เกมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมมาตรฐานที่คล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไปเล่นเกมออนไลน์แบบ Free to Play เนี่ยลื่นๆเลยแหละ คราวนี้เรามาทดสอบกับโปรแกรมตัดต่ออย่าง Premiere Pro ครับ โดยการที่เราเนี่ยมี footage อยู่แล้วครับ layer หนึ่ง layer สอง เราก็ทำการ play timeline ทั่วไปนะครับ เพื่อดูว่าความลื่นไหลเนี่ยทำได้ดีมากแค่ไหน การเล่นวิดีโอแบบสอง layer นั้นมันลื่นไหลแบบปกติมากครับ แต่เราจะทดสอบไปมากกว่านั้นก็คือใส่พวกตัวหนังสือ ตัวหนังสือในลำดับแรกเนี่ยคือเราใช้รูปแบบมาตรฐานของตัวโปรแกรมเลยครับ ซึ่งก็พบว่าลื่นไหลปกติ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เงาใส่ขอบอะไรอย่างนี้นะ แต่เมื่อไหร่ครับที่เราลองใส่ข้อความที่เราซื้อมาที่เป็นแบบ preset อะไรประมาณนี้นะ แล้วเราก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเพิ่มเติมด้วยเนี่ย จะพบว่าเอฟเฟกต์ตรงนั้นมันค่อนข้างจะโหลดหนักหน่อยนะฮะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็สามารถ play ได้นิดๆหน่อยๆ เราก็เลยทดลองกับการ render คลิปวิดีโอความยาว หนึ่ง นาทีเลยนะ เดี๋ยวดูซิว่า render เสร็จเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ตัวเลขที่ออกมานะครับความยาวจริง หนึ่ง นาที ซึ่งใช้เวลา render ไปทั้งหมดประมาณสัก หนึ่ง นาที สี่สิบ วินาทีครับ จะไม่ได้กินเวลาจากคลิปเวลาจริงสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าสามารถตัดต่อรูปแบบพื้นฐานได้เลยครับ หลังจากที่ได้พาไปดูการทดสอบในเรื่องของสเปคนะครับ การเล่นกงเล่นเกมอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาพูดสรุปภาพรวมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ในราคาเท่านี้นะครับ ในกล่องคุณจะได้เมาส์คีย์บอร์ดของ ASUS เองเลยนะ เป็นรูปแบบสาย แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์ครับ ที่คุณได้ทั้ง Windows สิบเอ็ด ไปแล้ว ยังไม่หมดไปแค่นั้นครับ คุณยังสามารถใช้ Microsoft Office ได้อีกด้วยครับ โดยที่คุณไม่ต้อง install เลย เพราะว่าเขาติดตั้งมาอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณแค่เอา ไอ ดี ของ Microsoft เนี่ยมาล็อกอิน แล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันที ในนั้นก็จะมีตั้งแต่ Microsoft Word Excel PowerPoint ซึ่งก็เป็นโปรแกรมพื้นฐานสำหรับการทำงานเอกสารอยู่แล้วนะครับ โดยสรุปแล้วภาพรวมเลยนะครับ คุณจ่ายราคาเท่านี้คือพร้อมใช้งานเลย แต่สิ่งที่คุณจะไม่ได้ในเซ็ตนั่นก็คือหน้าจอนะครับ หน้าจอที่อยู่ในคลิปเนี่ยมันเป็นหน้าจอ gaming ที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมเลย ซึ่งราคาเนี่ยก็อาจจะ upscale ขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าในเรื่องของความคมชัด refresh rate อะไรประมาณนี้คือเขาทำได้ดีเหมาะสำหรับการเล่นเกมอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้หน้าจอดีๆ ทาง ASUS เขาก็มีตัวเลือกให้คุณอย่างเยอะแยะมากมาย ใครซีเรียสเรื่องสีสันก็จะมี ASUS Pro Art มาให้คุณ upscale ขึ้นไปอีกนะครับสำหรับใครที่ทำงานสายกราฟิกเนี่ยก็สามารถนำไปปรับใช้หรือว่าจับคู่เข้าหากันได้ หลักๆรวมๆแล้วประมาณนี้ครับ ปิดท้ายด้วยในเรื่องของการรับประกันกันอีกครั้งหนึ่งครับ ด้วยความที่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามี On-site Service หรือว่าไปซ่อมฟรีถึงหน้าบ้าน ในระยะเวลา สาม ปีนี้เนี่ยคือมันง่ายมากเลย ปกติถ้าเกิดว่าเราเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยไปประกอบเองนะครับ เริ่มตั้งแต่หาเคสเอง หาสเปคเมนบอร์ดเอง หาฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์หา เอส เอส ดี เอง หาทุกอย่างเอง รวมไปถึง power supply เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าอย่างใดอย่างหนึ่งในเนี้ยมันไม่เข้ากัน แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาเราก็คงจะต้องขับรถเอาตัวเครื่องเอาไปซ่อมด้วยตัวเอง แต่เนี้ยเขามาหาเราถึงบ้าน รวมไปถึงนะครับ ใครที่ต้องการที่จะย้ายตัวเครื่องบ่อยๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานอยู่บ้านอย่างเดียว อยากจะเอาตัวเครื่องไปโชว์ตามงานอีเวนต์ เอาไปเปิดไฟล์นู่นไฟล์นี่เอาไปต่อกับโปรเจคเตอร์นอกสถานที่ ด้วยความที่ว่าตัวเครื่องมันเบาครับ มีน้ำหนักอยู่แค่ ห้า กิโลกรัมเท่านั้นเอง ซึ่งสิ่งนี้น่ะทำให้คุณขนย้ายง่ายมากๆครับ แต่การขนย้ายไปไหนมาไหน มันก็ต้องพ่วงมากับอะไรฮะ มันต้องไปกระแทก มันอาจจะต้องหล่น ซึ่งมันจะครอบคลุมไปถึงประกันอุบัติเหตุที่เขามีมาให้อีกหนึ่งปีด้วย ในกรณีที่ทำเครื่องเนี่ยแนวตั้งล้มไปเป็นแนวนอนแล้วเปิดเครื่องไม่ติด อย่างเงี้ยก็อยู่ในกรณีนี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยเขามีการวางจัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ จากตัวแทนทั่วประเทศเลย หรือใครอยากจะเดินเข้าไปใน ASUS Store ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าง่ายไปกว่านั้นครับ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านเว็บของ ASUS เลย ก็จะมีตัวเลือกที่เยอะมาก อยากได้สเปคเริ่มต้น อยากได้สเปคตัวกลาง เพิ่มตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย สามารถ custom หรือว่าเลือกเพิ่มเติมได้จากในหน้าเว็บไซต์แบบตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเลยนะครับ เอาเป็นว่าทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตกหล่นส่วนไหนให้คุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์เอามาไว้ใต้คลิปได้เลยครับ และถ้าเกิดว่าผมตอบได้ ผมรีบเข้าไปตอบคุณอย่างแน่นอน คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ